การศึกษาคือความมั่นคงของประเทศ การศึกษาต้องสร้างให้คนไทยมีทัศนคติที่ดีและถูกต้อง มีพื้นฐานชีวิตที่มั่นคงเข้มแข็ง มีอาชีพ มีงานทำ และมีความเป็นพลเมืองดี มีระเบียบวินัย พระบรมราโชบายด้านการศึกษา พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว รายงานการประเมินสัมฤทธิผล การปฏิบัติงานในหน้าที่ ตำแหน่งผู้อำนวยการสถานศึกษา ของนางสินใจ กรองไตร ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านโนนเชือก สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาขอนแก่นเขต 4 ข้อมูลผู้รับการประเมิน นางสินใจ กรองไตร เกิดเมื่อวันที่ 2 เดือนกันยายน พุทธศักราช 2527 อายุ 40 ปี ประวัติด้านการศึกษา จบการศึกษาคณะครุศาสตร์บัณฑิต วิชาเอกภาษาอังกฤษ วิชาโทภาษาจีน จากมหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคาม จังหวัดมหาสารคาม จบการศึกษาการศึกษามหาบัณฑิต วิชาเอกการบริหารการศึกษา มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย จังหวัดขอนแก่น ประวัติการทำงาน 16 พฤศจิกายน 2553 รับราชการครู ตำแหน่งครูผู้ช่วย ที่โรงเรียนบ้านขามทะเลสอ ตำบลขามทะเลสอ อำเภอขามทะเลสอ จังหวัดนครราชสีมา สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครราชสีมาเขต 5 17 พฤศจิกายน 2559 ครูชำนาญการ โรงเรียนบ้านหนองหว้าสุขใจ ตำบลทรายมูล อำเภอน้ำพอง จังหวัดขอนแก่น สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาขอนแก่นเขต 4 25 ธันวาคม 2560 ครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนบ้านหนองหว้าสุขใจ ตำบลทรายมูล อำเภอน้ำพอง จังหวัดขอนแก่น สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาขอนแก่นเขต 4 และได้รับการแต่งตั้งเข้ารับตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านโนนเชือก สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาขอนแก่นเขต 4 เมื่อวันที่ 5 ตุลาคม พุทธศักราช 2566 โรงเรียนบ้านโนนเชือก กลุ่มโรงเรียนพระธาตุปรางค์กู่ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาขอนแก่นเขต 4 ตั้งอยู่ ณ บ้านโนนเชือก หมู่ 7 ตำบลบ้านขาม อำเภอน้ำพอง จังหวัดขอนแก่น มีเนื้อที่ประมาณ 2 ไร่ 33 ตารางวา เป็นโรงเรียนขนาดเล็ก มีจำนวนนักเรียนทั้งสิ้น 44 คน เปิดสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล 1 จนถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน 8 คนดังนี้ ข้าราชการครูจำนวน 5 คน ครูอัตราจ้าง 1 คน ครูธุรการ 1 คน นักการภารโรง 1 คน โดยผลการดำเนินงานสามารถสรุปตามองค์ประกอบตัวชี้วัดในการปฏิบัติหน้าที่ตำแหน่งผู้อำนวยการสถานศึกษาได้ดังนี้ องค์ประกอบที่ 1 การบริหารวิชาการและการเป็นผู้นำทางวิชาการ โดยมีผลการดำเนินงานดังต่อไปนี้ โรงเรียนบ้านโนนเชือก มีมาตรฐานการเรียนรู้ครบทุกระดับการศึกษา ทั้งระดับประถมวัย และระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน คณะครูสามารถนำหลักสูตรไปใช้ในการพัฒนาผู้เรียน ให้มีสมรรถนะ และส่งเสริมการเรียนรู้ได้เต็มศักยภาพของผู้เรียน สามารถปฏิบัติหน้าที่การสอน พัฒนากระบวนการจัดการเรียนรู้ การวัดและประเมินผลที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ ส่งผลให้ผู้เรียนมีสมรรถนะ และมีความพร้อมในการดำรงชีวิตในปัจจุบันและอนาคต สามารถผลิตสื่อ และนำสื่อ นวัตกรรม เทคโนโลยีทางการศึกษา มาใช้ในการจัดการเรียนรู้ ให้ผู้เรียนมีทักษะการคิดและสร้างสรรค์นวัตกรรมได้เหมาะสมกับธรรมชาติของวิชา มีการนิเทศ กำกับติดตาม และประเมินผลการจัดการเรียนรู้ และมีการแลกเปลี่ยนทางวิชาชีพ ให้เกิดการเรียนรู้ร่วมกัน สร้างและสนับสนุนให้สถานศึกษา เป็นชุมชนแห่งการเรียนรู้ทางวิชาชีพครู มีการทำงานเป็นทีม ส่งผลให้โรงเรียนได้รับรางวัลดังต่อไปนี้ 1. มีพัฒนาการของการทดสอบความสามารถพื้นฐานระดับชาติ National Test NT ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 ปีการศึกษา 2566 สูงขึ้น ตามประกาศของเขตพื้นที่ คะแนนเฉลี่ยด้านคณิตศาสตร์ 93.50 2. มีพัฒนาการของการทดสอบความสามารถพื้นฐานระดับชาติ National Test NT ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 ปีการศึกษา 2566 สูงขึ้นตามประกาศของเขตพื้นที่ คะแนนเฉลี่ยด้านภาษาไทย 88.50 3. รางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่งระดับดีเยี่ยม กิจกรรมสื่อสร้างสรรค์ต้านทุจริตศึกษา สื่อภาพยนตร์สั้น ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ถึง 6 โครงการและการสร้างคุณธรรมจริยธรรม และธรรมาภิบาลในสถานศึกษา โครงการโรงเรียนสุจริต ประจำปีงบประมาณ พ.ศ. 2567 4. หน่วยงานดีเด่นด้านการสนับสนุนส่งเสริมคุณธรรม จริยธรรมของนักเรียนและชุมชน 5. โรงเรียนสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุข ระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน ปีการศึกษา 2566 ระดับเงิน 6. โรงเรียนบ้านโนนเชือก ได้เข้าร่วมการแข่งขันงานศิลปหัตถกรรมนักเรียน ครั้งที่ 72 ระดับเขตพื้นที่การศึกษา ได้รับรางวัล 5 เหรียญทอง และ 3 เหรียญเงินดังนี้ 1. การแข่งขันศิลป์จิตรกรรมเทคนิคผสม Mixed Media ป.1 ถึงป.3 2. การเล่านิทาน ระดับปฐมวัย 3. การประกวดภาพยนตร์สั้น ป.1 ถึงป.6 4. การเล่านิทานคุณธรรม ป.1 ถึงป.3 5. การแข่งขันการวาดภาพระบายสี ประเภทนักเรียนที่มีความบกพร่องด้านการเรียนรู้ ป.1 ถึงป.6 องค์ประกอบที่ 2 ด้านการบริหารจัดการสถานศึกษา จัดทำแผนปฏิบัติการ และปฏิบัติตามแผน ส่งเสริมให้ครูและบุคลากรดำเนินการตามระเบียบของการเงินและพัสดุ และบังคับบัญชาข้าราชการครู และบุคลากรทางการศึกษา และบุคลากรในสถานศึกษา และบริหารกิจการของสถานศึกษา ให้เป็นไปตามกฎหมาย ระเบียบ และข้อบังคับ งานบุคคล บริหารงานงบประมาณ และบริหารงานทั่วไปของสถานศึกษา เป็นไปตามกฎหมาย ระเบียบ ข้อบังคับ นโยบาย และเป็นไปตามหลักบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดี ส่งเสริมและพัฒนาข้าราชการครู และบุคลากรทางการศึกษา ให้มีสมรรถนะเต็มตามศักยภาพ บริหารกิจการผู้เรียน จัดกิจกรรมส่งเสริม และพัฒนาผู้เรียน ให้ผู้เรียนมีสมรรถนะ และคุณลักษณะอันพึงประสงค์ จัดระบบดูแลช่วยเหลือผู้เรียน เพื่อแก้ปัญหา และพัฒนาผู้เรียนให้มีโอกาสและความเสมอภาคทางการศึกษา เพื่อลดความเหลื่อมล้ำ และดำเนินการตามอำนาจ หน้าที่ของกรรมการ และเลขานุการของคณะกรรมการสถานศึกษา โรงเรียนบ้านโนนเชือก มีระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน เพื่อป้องกันไม่ให้เด็กออกกลางคัน เพื่อปรับเปลี่ยนพฤติกรรมที่ไม่พึงประสงค์ และรับทราบปัญหาของนักเรียน เพื่อหาทางช่วยเหลือ ค้นหานักเรียนที่มีความสามารถพิเศษ เพื่อให้การส่งเสริมให้เด็กพิการและผู้ด้อยโอกาส ให้ได้รับโอกาสทางการศึกษาที่มีคุณภาพ มีทักษะในการดำเนินชีวิต พึ่งตนเองได้ ซึ่งโรงเรียนมีเด็กพิเศษที่มีความบกพร่องด้านการเรียนรู้จำนวน 4 คน และเด็กออทิสติก 1 คน จัดกิจกรรมการเรียนการสอนให้เด็กกลุ่มนี้ได้เรียนร่วมกับเพื่อน ร่วมทำกิจกรรมต่างๆ ฝึกให้ช่วยเหลือตนเองให้มากที่สุด โดยครูดูแลอย่างใกล้ชิด ส่งผลให้ได้รับรางวัลดังนี้ 1. รางวัลโรงเรียนที่มีการจัดการเรียนร่วมสำหรับคนพิการอย่างต่อเนื่องเกิน 5 ปี ระดับดีเด่น ในวันที่ 23 มกราคม 2567 ในงานวันคนพิการสากล รับมอบจากท่านผู้ว่าราชการจังหวัดขอนแก่น นายไกรสรกองฉลาด 2. รางวัลครูผู้ทำคุณประโยชน์แก่คนพิการระดับดีเด่น ในวันที่ 23 มกราคม 2567 ในงานวันคนพิการสากล รับมอบจากท่านผู้ว่าราชการจังหวัดขอนแก่น นายไกรสรกองฉลาด องค์ประกอบที่ 3 การบริหารการเปลี่ยนแปลงเชิงกลยุทธ์และนวัตกรรม โดยมีผลการดำเนินงานดังนี้ โรงเรียนบ้านโนนเชือก มีแผนกลยุทธ์ในการพัฒนาสถานศึกษาที่สอดคล้องกับบริบทและความต้องการของชุมชน เป็นแผนที่เกิดจากการร่วมมือระหว่างคณะครู คณะกรรมการสถานศึกษา ผู้ปกครอง ชุมชน และเครือข่าย สามารถนำนโยบายไปสู่การปฏิบัติได้ บรรลุวัตถุประสงค์ตามแผนที่กำหนด ผู้อำนวยการสถานศึกษา และคณะครูมีส่วนร่วมในการทำงานเป็นทีม ในการบริหารการเปลี่ยนแปลง และนวัตกรรม ให้เกิดการพัฒนาสถานศึกษาที่ยั่งยืน ส่งผลให้ผู้นำชุมชน และผู้ปกครอง มีความพึงพอใจในการบริหารจัดการสถานศึกษาของผู้อำนวยการสถานศึกษา และให้การสนับสนุนอย่างเต็มที่ ส่งผลให้การบริหารงานประสบผลสำเร็จ ดำเนินงานตามนโยบายของกระทรวงศึกษาธิการ และสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน โรงเรียนมีการประชุมวางแผนในการดำเนินโครงการตามนโยบาย เพื่อกำหนดกิจกรรม โครงการ ในการขับเคลื่อนนโยบายสู่การปฏิบัติดังนี้ 1. ด้านความปลอดภัย โรงเรียนได้แต่งตั้งคณะกรรมการดูแลความปลอดภัยในสถานศึกษา ด้วยระบบมาตรฐานความปลอดภัย MOE Safety Center ปรับปรุงห้องเรียน อาคารเรียน ติดตั้งกล้องวงจรปิด เพื่อให้มีความปลอดภัย จัดทำแผนเผชิญเหตุความปลอดภัยในสถานศึกษา 2. ด้านโอกาส สนับสนุนให้เด็กปฐมวัยได้เข้าเรียนทุกคน มีพัฒนาการที่ดี ทั้งทางร่างกาย จิตใจ วินัย อารมณ์ สังคม และสติปัญญา ให้สมกับวัย ดำเนินการให้เด็กได้รับการศึกษาจนจบการศึกษาขั้นพื้นฐานอย่างมีคุณภาพ อัตราการศึกษาต่อของนักเรียนคิดเป็น100% 3. ด้านคุณภาพ ส่งเสริมการจัดการศึกษาให้ผู้เรียนมีความรู้ มีทักษะที่จำเป็น มีวินัย มีความรักในสถาบันหลักของชาติ ยึดมั่นการปกครองในระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข มีทัศนคติที่ถูกต้องต่อบ้านเมือง พัฒนาผู้เรียนให้มีสมรรถนะและทักษะด้านการอ่าน ทักษะคณิตศาสตร์ เพื่อเพิ่มขีดความสามารถของผู้เรียน ส่งเสริมจัดกระบวนการเรียนรู้แบบลงมือปฏิบัติจริง จัดกิจกรรมลดเวลาเรียนเพิ่มเวลารู้ให้กับนักเรียน พัฒนาผู้บริหาร ครู และบุคลากรทางการศึกษา ให้มีสมรรถนะตามมาตรฐานตำแหน่ง โดยการส่งเสริมให้ครูเข้าอบรม สมัครเข้าชมรมของเขตพื้นที่การศึกษา ศึกษาดูงาน และประชุมชี้แจงแนวทางในการปฏิบัติหน้าที่ โรงเรียนบริหารจัดการโดยใช้นวัตกรรมสินใจโมเดลในการขับเคลื่อนนโยบาย ซึ่งประกอบด้วย S Study Information คือศึกษาข้อมูล I Integrated Management คือการบริหารงานแบบบูรณาการ N Need Participation Management คือการบริหารโดยใช้ความร่วมมือทุกฝ่าย J Joint Practice คือการร่วมลงมือปฏิบัติ A Assessment คือการตรวจสอบและประเมินผล I Initiative Reflection คือการสะท้อนผลและพัฒนา ส่งผลให้โรงเรียนมีผลงานเป็นที่ประจักษ์และเกิดการพัฒนาที่ยั่งยืน องค์ประกอบที่ 4 การบริหารงานชุมชนและเครือข่าย มีผลการดำเนินงานดังนี้ โรงเรียนบ้านโนนเชือก มีเครือข่ายในการพัฒนาการเรียนรู้ ส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรม ดูแลช่วยเหลือ และพัฒนาคุณลักษณะอันพึงประสงค์ของผู้เรียน ได้ตามเป้าหมายที่กำหนด โรงเรียนได้รับการสนับสนุนจากคณะกรรมการสถานศึกษา ผู้ปกครอง ผู้นำชุมชน องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ในการพัฒนาคุณภาพการศึกษา และในการระดมทรัพยากรเพื่อการศึกษา และผู้อำนวยการสถานศึกษา คณะครู และนักเรียนโรงเรียนบ้านโนนเชือก สามารถให้บริการด้านวิชาการแก่ชุมชน มีจิตอาสา เพื่อสร้างเครือข่ายในการพัฒนาคุณภาพการศึกษาของโรงเรียน ให้ผู้ปกครองและชุมชน มีความเชื่อมั่นในการพัฒนาคุณภาพการศึกษา มีการประชุมผู้ปกครอง เพื่อร่วมกันวางแผนการจัดการศึกษาของโรงเรียน ให้เป็นไปตามความต้องการของชุมชน ร่วมงานประเพณีและเยี่ยมบ้านนักเรียน เพื่อนำข้อมูลมาพัฒนาระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน จัดกิจกรรมเพื่อส่งเสริมให้ผู้ปกครองและชุมชนเข้ามามีส่วนร่วม เช่น กิจกรรม Big Cleaning Day กิจกรรมวันสำคัญ การร่วมงานบุญประเพณีต่างๆในชุมชนเป็นต้น โรงเรียนบ้านโนนเชือกได้รับการสนับสนุนงบประมาณ วัสดุอุปกรณ์ และความร่วมมือจากภาคีเครือข่าย ในการพัฒนาคุณภาพการศึกษาดังนี้ รับเงินบริจาค เงินเพื่อการศึกษาจากงานฌาปนกิจศพ รับเงินบริจาคในการจัดงานกีฬากลุ่ม โรงเรียนพระธาตุปรางกู่ รับบริจาคไข่เป็ด เพื่อประกอบอาหารกลางวัน รับบริจาคข้าวเปลือก ข้าวสาร เพื่อโครงการอาหารกลางวัน รับบริจาคเงิน เพื่อปรับปรุงซ่อมแซมห้องน้ำ รับบริจาคสี เพื่อตกแต่งอาคารเรียนให้สวยงาม รับบริจาคเงิน เพื่อสมทบทุนสร้างอาคารอนุบาล รับมอบทุนการศึกษา อุปกรณ์กีฬา และอาหารกลางวันจากกิ่งกาชาดอำเภอน้ำพอง รับมอบคอมพิวเตอร์เพื่อการศึกษา จากมหาวิทยาลัยขอนแก่นจำนวน 4 เครื่อง องค์ประกอบที่ 5 การพัฒนาตนเองและวิชาชีพ โดยมีผลการดำเนินงานดังนี้ ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านโนนเชือก ได้ผ่านการอบรมโครงการพัฒนาทักษะภาษาอังกฤษสำหรับครู และบุคลากรทางการศึกษา ตามกรอบมาตรฐานความสามารถทางภาษาอังกฤษ CEFR และสามารถทำแบบทดสอบวัดระดับภาษาอังกฤษ Placement Test ระดับ A1 ถึง A2 ผ่านการพัฒนาตามหลักสูตร การพัฒนาข้าราชการครู และบุคลากรทางการศึกษา ตำแหน่งผู้บริหารสถานศึกษา ผ่านการฝึกอบรม บุคลากรทางการลูกเสือ ระดับผู้นำ LATC ผ่านการอบรม เรื่องศาสตร์ศิลป์การบริหาร เพื่อการขับเคลื่อนนโยบายเรียนดีมีความสุข โครงการห้องเรียนคุณภาพ Smart Classroom Project ซึ่งส่งผลให้มีความรู้ ความสามารถ และสมรรถนะทางวิชาชีพผู้บริหารสถานศึกษา และความรอบรู้ในการบริหารงานที่สูงขึ้น สามารถเป็นผู้นำในการแลกเปลี่ยนการเรียนรู้ทางวิชาชีพ เพื่อพัฒนาการจัดการเรียนรู้ และการจัดการศึกษา เป็นแบบอย่างที่ดีแก่เพื่อนร่วมประกอบวิชาชีพ และสามารถนำความรู้ ความสามารถจากการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ มาใช้ในการพัฒนาการบริหารจัดการสถานศึกษา รวมถึงการดำเนินการตามนวัตกรรมสินใจโมเดล ร่วมกันพัฒนานวัตกรรม และนำมาประยุกต์ในการจัดการเรียนการสอนที่ส่งผลให้ผู้เรียน ครู และสถานศึกษามีคุณภาพ ก้าวเข้าสู่องค์กรสมรรถนะสูง สร้างและสนับสนุนชุมชนการเรียนรู้ทางวิชาชีพ ในระดับสถานศึกษาได้จริง ส่งผลให้ผู้บริหารได้รับรางวัลเสมาปปส ประเภทผลงานดีเด่น ระดับเงิน โครงการสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุข ปีการศึกษา 2566 โรงเรียนบ้านโนนเชือก ขอขอบคุณคณะกรรมการประเมินสัมฤทธิผล การปฏิบัติงานในหน้าที่ ตำแหน่งผู้อำนวยการสถานศึกษา ขอบพระคุณค่ะ